วันนี้มาพร้อมกันเลย ไอรินพามาตรวจ defect ที่เราบอกว่าบริการ One Stop Service วันนี้ 888 ครับ 219 โซน EC ค่ะคุณแจงเข้ามา โอ้โห ก็ดูทุกอย่างเลยตั้งแต่เคาน์เตอร์ซิงค์เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็เช็คกับทางช่างอันนี้ถือว่าเป็นทรัพย์เกรด A ทรัพย์เกรด A คือทำให้มีรายได้จากค่าเช่าที่มีกำไรค่ะคุณแจงทรัพย์เกรด A คือ Capital Gain ดีดแรงมากๆค่ะคุณแจงทรัพย์เกรด A คือทำเลทองติดอะไรคะ ติดเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็วงแหวนล้อมรอบเนี้ยสามารถเดินทางขึ้นทางด่วนไปได้เลย อันนี้เรียกว่าทรัพย์เกรด A นะคะอันนี้เราก็ทำการดู defect นะคะ ส่วนใหญ่ห้องนะจะเป็นพวกของวอลเปเปอร์ที่มันจะดีดมันจะเด้งแบบนี้ค่ะ ดีดเด้งเด้งดีดดีดดีดแบบนี้นะคะคุณแจงเนี่ยเราก็จะให้ช่างอะค่ะเขาอัดกาวเข้าไปเนาะในโซนเนี้ยเอลินชอบมากนะเอลินชอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ของคุณแจงเองก็ได้ในโซนนี้ถูกไหม
ใช่ถูกต้อง ค่ะ
Capital Gain ดีดแรงมากแล้วก็ผู้เช่า F รัวมาก
หยิดแรงผู้เช่า เอฟรัวตลอด
ลามิเนตก็จะแบบ
คุณจะให้เราดูอะไรเนี่ย
ดู pop-up ลามิเนตดู
อ๋อ
ที่เขาไม่รักกันเขาก็จะต้องแยกทางกันอยู่ใช่ไหมเราก็จะสมานความรักให้เขาโดยการที่เอาอะไรใส่เข้าไปคะน้ำยาอะไรที่แบบช่างเขาเนี่ยแหละเราก็เรียกตามภาษาช่างก็นั่นแหละอย่างนั้นแหละคุณแทง
โอเครู้เรื่อง
นี่ มาดูวิว
ดูอะไรคะ
ที่เราบอกว่าวงแหวนนะคะ คุณแจงดูความวงแหวน พื้นที่มงคลอีกแล้วภูเขาแสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยโอบกอดตรงนู้นนะคะ จะมีทะเลโอ้โห
นี่คือวงแหวนของความมั่งคั่งชัด
เลือกทำเลต้องปัวต้องปังขนาดนี้ คุณแจงมัวอย่ามัวจะส่องวิว คุณเห็นได้ไหมผ้าม่านความ fade ของผ้าม่านก็มาจ้านะคะ อันนี้เราก็ defect ให้เขาเปลี่ยนให้ใหม่ เราไม่โอเคค่ะคุณแจงพนักงานประจำเอดินบอกเลยค่ะ ว่าเครดิตของคุณนำมาต่อเงิน เครดิตในที่นี้ที่เราเรียกกันว่าสลิปเงินเดือนนี่แหละค่ะ ออกมาต่อยอดสร้างพอร์ตเป็นคอนโด ไว้เก็บกินค่าเช่านะคะ จะดีสักกว่าไม่มีรายได้จากค่าเช่า แล้วก็มีรายได้ที่คุณเป็นพนักงานประจำอันนี้แหละคือการสร้างตะกร้าเงินหลาย ๆ ใบนะคะ เพื่อให้เกิดความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินในวันนี้นะคะ ตัวช่วยที่เด็ดที่สุดก็คือสลิปเงินเดือนของคุณถ้าคุณเป็นพนักงานประจำมีรายได้นะคะ ขั้นต่ำ 30,000 บาทไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ สามารถเป็นเจ้าของพอร์ตคอนโดปล่อยเช่าแบบนี้ในโซนดีๆ แบบนี้นะคะ โดยที่รินดูแลเป็น one stop service หรือว่าระบบอัจฉริยะไม่ต้องกังวลว่าลงทุนแล้วจะขาดทุนลงทุนกับไอรินแล้วมีแต่กำไรและมีความจริงใจค่ะ คุณแจ๊คปิดกล้อง
ๆโอเคค่ะ